ทิ้งความหลังไปกับน้ำตาไหล วันแรกเลย เปลี่ยนเปลี่ยนความตั้งใจ ของน้องได้บ่ โทรมาง้อมาหอยจากหน่อยดูอาย บอกว่านั้นสำคัญเขาบอกพี่กันทุกอย่างหมดความหมาย
ความมา
ตอนนี้ยังบ่สาย
อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ
หากเปลี่ยนใจ
ขอประทานอภัยในความสวยจ้า
เปลี่ยนใจน้อง
เออ ฝนตกจ้าไปซาข้าวมา
ยังจะ
แนะแนวก็ว่าเสร็จแล้วขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องแสนคำด้วยครับคุณผู้ชมครับผม
อ่ะน้องแสนคำวาดลูกข้าวเสร็จพอดีจ้า
อ่าดูผลงานของช้างชิ้นนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย
อ่ะน้องแสนคำวาดรูปเสร็จพอดีค่ะเอาวันนี้วันมานวันเฮงวันรวยขอให้รวยกันทุกท่าน
อาริเทนที่จากกรุงเทพครับเชิญด้านในลานแสดงช้างครับผมจะได้ถ่ายรูปคู่กับน้องแสนคำครับ
บอกยังดัง เมื่อ
นะนั่นจอผลงานของช้างครับเชิญด้านในนะครับในลานแสดงนะครับเดี๋ยวถ่ายรูปคู่กับน้อง
ยัง โอ้
แสนคำ นักแสดงเชือกนะครับหลายๆชุดรายการโชว์ชุดต่อไปเตรียมตัวครับ
งอเด้อ ใครปรบมือขอให้รวยๆนะคะ
ครับขอบคุณนักเที่ยวผู้ใจดีนะครับจากกรุงเทพครับผมมองกล้องครับผมน้องแสนคำนั่งพุทธารอๆจะได้ถ่ายรูปคู่ด้วยครับผม นี่ หล่อเท่มากเลยครับ โอเคครับผมขอเสียงปรบมือผู้ใจดีนะครับจากกรุงเทพด้วยครับขอบคุณครับผมที่ทำมาสามร้อยบาทก็ไปสามร้อยครับที่เหลือที่เหลือยี่สิบไปก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับอ่ะโชว์ชุดต่อไปนะครับช้างออกกำลังกายจากการมุดห่วงครับผมต่อเนื่องกันเลยครับ
อ่ะต่อไปน้องช้างมุนห่วงค่ะ อ่ะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ มีน้อง วันนี้วันที่สิบหกช้างบางส่วนเขาก็เดินทางวันนี้นะคะบางเชื ก็เดินทางพรุ่งนี้จ้ะ วันนี้กับพรุ่งนี้เป็นวันเดินทางนะคะวันที่สิบแปดซ้อมที่ลานที่สนามแสดงช้างที่สุรินทร์จ้ะ วันนี้วันที่สิบหกซ้อมวันสุดท้ายของที่นี่นะคะ อันนี้พูดถึงเรื่องการซ้อมการแสดงของช้างงานช้างนะคะ บางเชือกเขาก็เดินทางแล้วนะคะ พูดถึงลานแสดงของเราก็มีส่วนหนึ่งไปตั้งแต่วันที่สิบห้านะคะไปแสดงมินิช้างโชว์จ้ะช้างน้อยนะคะ โอ้น้ำค้าง สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับสู่ลานแสดงช้างรอบบ่ายจ้ะพี่มอนก็ไปตั้งแต่วันที่สิบห้าแล้วนะคะเมื่อวาน
โอเคครับขอเสียงปรบมือนะครับเป็นกำลังใจให้กับทุกเชือกนะครับผมออกกำลังกายเอ็กซ์ไซส์กับการมุดห่วงนะครับนี่นะครับอ่า ต่อไปนะครับก็เป็นท่าเต้นน่ารักน่ารักของน้องๆนักแสดงนะครับ Dancing เดนโจครับเต้นระบำเต้นรำนะครับกับการแสดงของช้างรอบต่อไปโชว์ต่อไปครับ
มันคือตกจังสี อามุนห่วงผ่านไปต่อไปน้องช้างเต้นค่ะ
โดโจเรื่องสองแสง ยังแต่อายแต่เศร้า อายลงกินฮอดเจ้าสู้เศร้าสู้แลง จักว่าเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มเมาหมูมาสุกมาแกงอยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทาคือละไปลันนาคำแพง อย่าลืมเด้อกะตาเสียมน้อยไว้คนไว้แทงบางนอนแหนงมันอาจสิโย
อ่ะพร้อมแล้วเอวมาเอวมา
งัดทางงัดทางงัดทางงัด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 
เออ
ลงทงลงทาคือละไปลันนาคำแพง อย่าลืมเด้อกะตาเสียมน้อยไว้คนไว้แทงบางนอนแหนมันอาจสิโยกอยู่
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
โยกไปโยกไป งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเอองัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัดเออ
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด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 
เก่งมากมายเก่งหลายหลายพี่น้องเอาสู้ๆนะครับพี่น้องจ๋า เสียงปรบมือก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับนักแสดงนะครับมา รางวัลน้ำใจอยากมอบให้ต่อเชิญครับอาหารเช้า
ฮักหลาย
นะครับท่านละยี่สิบบาทครับป้อนเลี้ยงน้องนักแสดงกันได้ครับผมนะครับในสิ่งนี้ก็คงดูแลช้างที่อยู่ในโครงการที่ทั้งหมดนะโครงการรถขนช้างชุดโกรนะครับในการ กำกับดูแลโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์มีช้างอยู่ในโครงการที่นี่ทั้งหมดทั้งสิ้น สองร้อยสองเชือกครับผม นะครับใประชาสัมพันธ์เชิญชวนนักเที่ยวนะครับไปที่งานช้างนะครับจังหวัดสุรินทร์ครับผม นะครับปีนี้ก็จัดยิ่งใหญ่นะครับเหมือนกับทุกปีนะครับเมื่อวานนะครับช้างไปแสดงมินินะครับก็มีนะครับ นะครับพ่อค้าประชาชนนะครับทั้งชาวสุรินทร์เราชาว นะครับหลายสถานที่หลายจังหวัดนะครับก็มาเป็นกำลังใจให้กันเยอะนะครับเมื่อวาน นะครับคนเดินเที่ยวงานช้างแฟร์เนี่ยเยอะมากเลยครับ นะครับวันนี้ก็คงจะเยอะอีกแต่อากาศครึ้มๆแบบนี้ไม่แน่ใจเท่าไหร่ ไปเป็นกำลังใจให้ก็ได้นะครับนะครับก็สิบห้าจนถึงยี่สิบหกนั่นแหละนะครับกับงานช้างแฟร์งานช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับสำหรับการแสดงของช้าง นะครับยิ่งใหญ่อลังการนะครับก็แสดงวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับ นะครับที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามนะครับ ครับผม โอ้คุณแม่มาจาก ขอบคุณคุณแม่จากสิงห์บุรีด้วยนะครับคุณแม่บอกว่าวันนี้อยากจะให้ทิปช้าง ไม่ทราบว่าคุณแม่ให้หรือยังครับ ยังนะโอเคนะครับเดี๋ยวคุณแม่จะจ่ายทิปนะครับคุณแม่จากสิงห์บุรี ขอบคุณมากมายนะครับคุณแม่ ครับผม สุข ครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงก็แล้วกันครับคุณแม่เนาะสำหรับคุณแม่ช้างนะครับขอบคุณคุณแม่จากสิงห์บุรีนะครับ ให้ทีมนักแสดงได้ให้อาหารซื้ออ้อยป้อนช้างเล่นช้างได้ครับเอาที่ท่านสะดวกนะครับนะ มือนี่หมานแต่ผู้หมานผู้หมานบางคนก็หมานอยู่หาปลา บางคนก็เฮียถิ่มจักเฮียถิ่มมองไหนบ่ฮู้ โอ้ยเนาะวาสนา มันแม่นสิถือหวยบ่มื้อนี้ รับรายการโชว์ชุดต่อไปครับผมนะครับอ่ะต่อเนื่องกันเลยจ้า ขอบคุณนะครับอาหารรางวัลน้ำใจจากทุกคนที่มอบให้นะครับ โชว์ชุดต่อไปนะครับตอนนี้ เจ้าที่ปูเสื่อสามผืนเพื่อรอนักเที่ยวที่จะลงมาร่วมในการโชว์นี้ขอสามคนครับ
ให้น้องเอาอย่างน้องไปสู่เขา ผู้สาวพอแห้งของเจ้า คนเก่าที่เก่าอยู่เด้อละลูก เมื่ออายฮักเขา น้องก็บ่ขอทัดทาง สิยอมตกเป็นนางไห้ ลงจากเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น บ่มีที่ไป
ครับตอนนี้คนแรกมาแล้วครับอ่ะอีกสองคนครับ เชิญครับผมฟรีครับฟรี
อายหัว เงินเดือนหลักพัน คงแค่
ครับผม ครับอีกหนึ่งคนครับอีกหนึ่งคน เรียนเชิญครับคนที่สามครับ
อายบ่ฮู้ ผู้น้ำตาโอ ทางสู้สิโต
คนที่สามครับผม นำหนึ่งที่สามครับลงมาโอเค
การแสดงต่อไปของเราช้างหมอนวดลานแสดงค่ะ
เออครบแล้ว สามครับ เออถามพ่อใหญ่มาแต่ทางไหนวันนี้ครับพ่อใหญ่มาแต่ ทางไหนเนาะ มาจากบ้านโอเค
เลือกทางยัง
โอ้ from Copenhagen from Denmark
เอาอย่างน้อง
ครับผมพ่อใหญ่เดินทางมาจากเดนมาร์กครับพี่น้อง
ตกเป็นคน
ท่านแรกจากเดนมาร์กท่านที่สองครับ
ได้ครอบครอง
ท่านที่สอง อ่า
เกิด
อะไรครับ
แม่ลง
มาฝรั่ง
ตัว
ฝรั่งเศส
ทางเขาควร
เยอรมนี
อยาก
ครับผมฝรั่งเศสแต่ก็ท่าน เยอรมนี โอเค กาฬสินธุ์ ครับผมกาฬสินธุ์เยอรมันแล้วก็เดนมาร์กครับ น้ำดื่มช่ำ ครับร่างกายแข็งแรงครับ
น้ำตาโอ ทางสู้สิ โอ้เอา สิบอกใจไปออกให้เชื่อความเก่า ให้เขาลองดู ความหักให้ฟัง
แต่ที่ท่านเห็นขณะนี้ฉากมานวดลานแสดงนะคะน้องน้ำเพชรค่ะ
อ่าโอเคครับการเสียงลูกก็ได้โชคดีครับผม
แล้วอายผู้เลือก
ที่นี่มีเชือกเดียวนะครับนะครับมีช้างที่เดินข้ามไปไหนเชือกก็นู่นไปอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับตัวเมืองสุรินทร์นะครับ
อ่ะคุณแม่บุ๋มบุ๋มสวัสดีค่ะ คุณแม่บุ๋มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่เนียงสวัสดีคุณแม่บุ๋มค่ะ
เพื่อจะแสดงช้างมินิกลางคืน ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันที่ยี่สิบหกนะครับ
คุณแม่บุ๋มสุรินทร์ฝนตกไหมคะ
ชุดละสิบเชือกด้วยกันครับผมนะครับ
สิยอมจำนน กับเหตุผลที่ว่าให้โทษกัน แม้ต้องเจ็บปวดหัวใจ ยังเขาผู้อาย นางกา
โอเคครับท่านที่สองลูกก็ได้ครับผม จากเยอรมนี
ตกปล่อยๆค่ะโอ้จ้ะ
ท่านที่สามจากเดนมาร์กครับ
ที่นี่เมื่อกี้ก็ตกใจจะตกแล้วตกตรงบ้านแม่เนียงแม่เนียงเข้ามาศูนย์ศูนย์ไม่ตกโอ้เนาะ
สวดสวดนะคะ
แม่เนียงตากข้าวยังไม่ได้กู้เลยจ้ะ ฝนตก
สุดท้ายอ๋อขอหัวให้พ่อใหญ่นั่
แม่เนียงก็ปล่อยให้ตกอย่างนั้นนะจ้ะ
แม่อยากเดนมาร์ก
แม่เนียงขี่รถเข้ามาศูนย์ศูนย์ไม่ตกตกที่บ้านโอ้เนาะ
สุดยอดเลยครับ
จ๋า
ตกปล่อยๆจ้ะแต่พอเปียกอยู่จ้ะ
โทรมาง้อน้องแน่ตอนนี้เราหอดกระนวลเลยได้นี่ เลยมาไก่กันคักเลยได้นี่ทาโทรศัพท์อยู่เป็นยังคือมาโทรมาจังเถื่อไอ้ถามก่อน หอดหรือเปล่า เปลี่ยนความตั้งใจ
ปรบมือให้นักเที่ยวทั้งสามท่านด้วยครับ
พี่ไลมอนมางานช้างไหมคะ
นักเที่ยวจากเดนมาร์กนักเที่ยวจากเยอรมันนักเที่ยวจากกาฬสินธุ์ครับ
ไปจ้าคุณแม่บุ๋มจ้าไปแต่เมื่อคืนแล้วนะคะมินิช้างน้อยจ้า แต่แม่เนียงไม่ได้ไปไลแม่เนียงติด
ครับในการโชว์ชุดต่อไปครับผมบาสเกตบอลต่อเลยครับ
ข้าว แม่เนียงติดเกี่ยวข้าว ว่าจะไปวันนี้ก็คงจะไม่ไม่แน่ใจว่าจะไปได้หรือไม่ได้จ้ะนี่ข้าวก็ยังไม่นานเลยจ้ะเขายังไม่มาส่งเลย อืมเนาะอยากไป
เรามาดูความน่ารักความสามารถของช้างนะครับกับรายการโชว์นี้ครับคุณผู้ชมครับผมบาสเกตบอลชุดที่อ่ะพร้อมลุยเลยครับผม
คุณแม่บุ๋มไปมินิช้างน้อยหรือยังคะไปมินิช้างโชว์หรือยัง เขามีโชว์ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะพี่ม่อนไปแล้วค่ะ
มา
ไปทั้งพี่ม่อนทั้งแม่บัวนะคะไปแล้ว
น้องคำแพงครับเริ่มก่อน
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ
อ่ะคำแพงครับสเต็ปแรกนายกสองกันหน้าลูกร้อยเสียจังหวะแล้วครับตั้งหลักใหม่ ยาวมายาวไปยาวไป
ยังค่ะไม่ได้ไปค่ะโอ้จ้ะ
ตรงไป ตรงไปตรงไป พร้อมแล้วชุด โอ้โห
อ่า
ลาย บริสุทธิ์ ต่อไปครับ
เห็นก็บอกว่าเมื่อคืน
โชคมงคลครับผม
แขกเยอะ วันนี้จะมีแขกไหมนะจ๊ะฝนตก
เดี๋ยวต่อไปนะครับน้องโชคมงคล
อ่ะต่อไปน้องโชคมงคลค่ะ
ไปแล้วครับโชคมงคลไปแล้วครับโชคมงคลโชคมงคลโชคมงคลไปแล้วเบรกหยอด โอเคครับผม เอาพ่วงแท้เนาะ เก่งมากครับอ่ะต่อไปครับเสกสรรครับ เดี๋ยวต่อไปน้องเสกสรรจ้า อ่ะเล็ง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  ว้าว โอ้ยเบาไป ไปอีกนะครับน้องเสกสรรนะครับเช็คต่อไปครับน้องทองแท่งครับ อ่ะพร้อมเชิญครับทองแท่ง แรงเลย ชุด โอ้โห โอ้ดุดันครับ จัดบัตรให้ทุกท่านได้เห็นกันอ่าต่อไปนักกีฬาบาสเกตบอลเชือกสุดท้ายครับพลายทองคำครับ พลายทองคำโชว์ระยะไกลๆ โอ้ ไม่ได้ ผ่านไปครับบาสเกตบอลต่อไปรับชมกีฬาฟุตบอลกันต่อครับทองคำครับรับหน้าที่เป็นผู้รักษาประตู
เมื่อเช้ามีซ้อมไหมคะมีค่ะคุณแม่บุ๋มเมื่อเช้ามีซ้อมจ้ะ
ปรบมือเป็นกำลังใจให้กับผู้รักษาประตูนะครับผมพลายทองคำครับ
เมื่อเช้ามีซ้อมอยู่จ้ะ
อ่านักเตะเชือกแรกครับผมน้องเสกสรรเชิญครับ การเตะฟุตบอลก็ไม่ได้เตะเป็นทีมนะครับดวลจุดโทษนะ
แต่เมื่อเช้าเขาน่าจะเน้นทางฝึกหรือยังไงนี่แหละจ้ะไม่ยังไม่จ้ะ
ไปแล้วนะครับเสกสรรครับ
อ่ะต่อไปน้องช้างเตะฟุตบอลจากผู้รักษาประตูน้องทองคำนะคะ
เสกสรรไปแล้วครับคุณผู้ชมเสกสรรครับเสกสรร
เตะนักกีฬาเชือกแรกน้องเสกสรรจ้า
เตะ เตะวะ อ่า เตะวะเตะวะ อ่าเตะแห้งแท้ สวนแห้งคือกันเด้อ ไม่ได้เห็นเล่นๆนี่นี่ เอาไปดี อ่ะไปต่อครับ ต่อไปครับชมมงคลสวัสดีครับทุกคน ไปแล้วหนูไอ้หนูไปละละนั่งแลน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 
อ่ะคุณแม่ครูนกสวัสดีค่ะ
พ่อพ่อ พร้อมสองสามสี่เตะ เตะมากันพี่ครับผมเตะลงผู้รักษาประตูลบแน่ลบพักลบแน่เลย ย่านครับย่านผู้รักษาประตูเพิ่นเตะอาพี่น้องเพิ่นหยังเนาะ น้องตัวน้อย อ่ะต่อไปครับคำแพงอีลาอีลามาเลย
ขอบคุณทุกคนติดตามค่ะ
คำแพงครับคำแพงครับคำแพงคำแพงสับเท้าสับเท้าช้างหันหลังหันก้นเลยแล้วอัดก้นเลยครับหนึ่งสองสามเข้า
อ่าต่อไปคำแพงค่ะ
ออกอีกโอ้ยเนาะ เปิดช่องว่างให้อยู่นะเมื่อกี้
ตัวเล็กเมื่อกี้ใครคะ น้องคำแพงจากตัวล่าสุดคำแพงจากคุณแม่บุ๋ม
ไม่ได้ อ่ะต่อไปครับแสนคำครับ
แล้วแล้วก่อนก่อนก่อนคำแพงก็เป็นเสกสรรจ้ะ
เอาไปครับน้อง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 แสนแสนแสนคำควายอ่ะ
เอาต่อไปแสนคำค่ะ แสนคำโอ้ยไม่เข้าจ้า ไปกับพ่อควาน
ขาหลังแต่ก็ยังไม่
ไปไปกับพ่อควานจะเด็ดจ้าคุณพี่หนุ่มแซมน้องจะเด็ด
แม่นครับพลาดไป อ่ะนำค้างบ้างครับ
เอาต่อไปน้ำค้างค่ะ
จากโครงการของผมแชมป์ฟุตบอลกราบขอบคุณทุกท่านนะท่องเที่ยวทุกครอบครัวที่มาเยี่ยมเยือนเราในวันนี้ก็ผมมาเป็นกำลังใจให้ขอบคุณมากมาย ขอบคุณหลายๆนะครับผมบารมีเทพศาสตร์ปกปักรักษาคุ้มครองทุกท่านจะพบเจอแต่สิ่งดีๆร่ำรวยยิ่งขึ้นไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงเดินทางได้ไปตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางจัดไปแบบ
อ่าเข้าไปแล
แบบส้ไตล์น้ำค้างครับสวยงามครับ
ว เออฝนตก
มันต้องแบบนี้มันต้องยังสี่ครับพี่น้องหลายอารมณ์ครับผม ต่อเลยครับ
อ่ะคุณแม่อายสวัสดีค่ะ
ต่อเลยครับเชือกต่อไปครับ
อ่ะคุณแม่ลำค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีจ้าน้องเนียงคุณบุ๋มจ้า
เชือกต่อไป
สวัสดีคุณแม่ลำสวัสดีคุณแม่บุ๋มคุณแม่อายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่เนียงสวัสดีคุณแม่อายจ้า
ไหล ไหล ไหลไหลติดขาหน้า
โอ้ โอ้
โอ้ อะไรเป็น
ว่าอยู่พาพ่อควานไปคนเดียวใครจะแต่งตัวให้น้องไลมอน
มันติดอยู่ใต้ท้อง
จะเด็ดจ้าจะเด็ด
ที่เสียเลือดเนี่ยเนาะ อ่ะเทออกไปไกลๆนะครับ
อ่ะคุณแม่ลำว่าจีเข้าจังหวัดมือใดเนาะจ้าพี่ม่อนไปแล้วนะคะคุณแม่ลำพูดถึงแม่เนียงอืมมันพาเขานะคุณแม่ลำว่าจะเข้าวันนี้นะจ๊ะถ้าเข้าได้เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเขามาส่งข้าวเร็วแม่เนียงก็จะไปนานว่าไปฝนตกน้ำคุณแม่ลำประทานหัดปู่เขาซ้ำนี้
เอาต่อไป ต่อไป ครับน้อ ง นี่มาแล้วครับน้อง
อ่ะคุณแม่ลำว่าสวัสดีจ้าคุณอายคุณแม่ลำสวัสดีคุณแม่อายค่ะ
ทองแท่งครับคุณผู้ชม เอาให้เข้านะครับทองแท่ง มาแล้วมองเห็นเหลี่ยมเห็นมุมแล้วปักไป ออกแล้วครับ
โอ้ ย
โอ้ยบ่ได้ เอาสรุปวันนี้ก็ได้แค่ประตูเดียวนะครับจากฝีเท้าของนะครับน้องน้ำค้างนะครับฟรีคิกปั่นซ้ายปั่นขาหลังเมื่อกี้เตะไขว้เมื่อกี้เข้าไปอย่างสวยงาม
เมื่อคืนผมเข้าไปดูช่องน้องบัวพลอยมาโอ้จ้าจ้าจ้า
อ่ะต่อไปถึงคิวของน้องยอดอ่าขออภัยครับถึงคิวของน้องทองคำครับ
เมื่อคืนพี่ม่อนก็แสดงมินินะคะ คืนนี้ก็แสดงอีกจ้ะแม่เนี่ยอยากไปไลฟ์สด
ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับมีเวลาก็เดินชมเดินเที่ยวกันได้นะครับก็ยังมีเวลาอยู่นะ
โอ้ยฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนตก
อ่ะไปลูกนี้โอ้ ผิดแล้ว ขออภัยขออภัยเอาไหมเอาไหม
คุมไว้ก่อนมาจากข้าวอย่าเพิ่งตาก
ท่านใดที่ยังไม่ได้นะครับผมที่ควานช้างสุรินทร์ท่านใดยังไม่ได้ขี่ช้างนั่งช้างเดินชมเดินเที่ยวบรรยากาศโลกช้างก็
เพราะว่าฝนตก
อีกครู่หนึ่งก็เดินชมเดินเที่ยวก็ได้ตามอัธยาศัยครับอ่ะต่อไป
เปียกหมดแล้วจ้ะ
นะครับเป็นโชว์ชุดสุดท้ายแล้วครับ Final Show for today ปิดฉากปิดท้ายท้ายสุดเดี๋ยวค่อยให้รางวัลน้ำใจเดี๋ยวค่อยให้อาหารช้างได้ถ่ายรูปคู่ช้างต่อครับ
ลานปิดกิจการมือใด อ๋อลานปิดวันนี้จ้ะคุณแม่ลำ
สุดท้ายครับทองคำเอาหนักๆครับ
ลานปิดวันนี้จ้ะ
สุดท้ายแล้วครับ
เออ
โอ้
เออ
บอลนักปันไหนก็พอดี โอเคก็มานี้ทุกคนผมขอเสียงปรบมือครับเป็นกำลังใจกับนักแสดงด้วยครับนักแสดงด้วยขอบคุณทุกท่านทุกคนที่มาเป็นกำลังใจให้เราวันนี้ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งอย่างสูงครับผมการแสดงช้างนะครับ
เอาผ่านไปค่ะ วันนี้วันสุดท้ายจ้ะ วันนี้วันสุดท้ายปิดตั้งแต่สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้าจ้ะคุณแม่
รอบสุดท้ายประจำวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ครับ Now Sing Show is over. Thank you for visiting Sky Red ขอบคุณทุกท่านที่มาที่ยืนทำงานให้ครับผมนะครับขอบคุณที่มาช่วยเหลือช้างนะครับมีโอกาสก็แวะมาเป็นกำลังใจให้อีกครั้งแล้วกันนะครับพรุ่งนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ ห้านะครับของการร่วมช้างปิดทำการครับผม สิบเจ็ดถึงยี่สิบห้า นะครับหยุดนะครับปิดนะครับ ทางเจ้าหน้าที่และก็ช้างก็มาร่วมงานที่จังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นงานประจำปีมหัศจรรย์งานช้างจังหวัดสุรินทร์นะครับผมแจ้งให้ท่านได้รับทราบกันนะครับขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนผมนะครับถ้าท่านยังอยู่เที่ยวขอเที่ยวจะมีความสุขกันแล้วกันนะครับภายในโครงการทุกท่านจะเดินทางที่ต่อเดินทางใกล้ไกลตลอดปลอดภัยทุกเส้นทางครับผมโชคดีมีชัยทุกท่านครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ขอบคุณและก็สวัสดีครับบ๊ายบาย see you again อยากจะไปดูช้างภาคกลางคืนก็ไปเป็นกำลังใจกันได้นะครับที่นะครับงานช้างแฟร์เราแสดงนะครับรอบแรก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับรอบที่สองก็ สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับไปเยี่ยมเยียนไปเป็นกำลังใจกันได้ครับผมอันนี้จะถึงวันที่ ยี่สิบหก นะครับ
เอาคุณแม่ลำว่า ไฟไลท์จ้ะ ช่อง มีมีหลายช่องหลายเชือกที่ไปจ้ะคุณแม่ลำจ้ะไปแน่เนาะไปละแสดงมินิน้องเนียงแล้วน้องบัวไปยังน้องบัวไปพร้อมพี่ม่อนละจ้ะคุณแม่ลำจ้ะเพราะว่าขี่รถด้วยกันนะจ๊ะ คือพี่บัวแม่บัวก็ไปรอนะจ๊ะ มีน้องน้องบัวพลอยน้องจุ๊บแจงนะคะดาวมงคล โมเม แล้วใครอีก ถุงเงินจ้ะที่ไปนะคะ ยอดทอง จ้ะ ไปสิบเก้าสิบเชือกจ้ะชุดแรกสิบเชือกเลย ไอเนี่ยอยากไปไล่ก็คุณแม่ลำแต่ไม่โอ้นี่ฝนตก ไม่รู้เขาเกี่ยวต่อหรือเขาหยุดเกี่ยวรถก็ได้ฝนตก สวัสดีทุกท่านค่ะ อพี่หนุ่มแซมนึกว่าคุณแม่หายไปแล้ว ไม่อายว่า วันนี้จบเร็วจังเข้ามาปุ๊บจบปั๊บเลยขอทานอภัยจ้าแม่เนียงค่ะแต่กู้ข้าวแม่เนียงมาไม่ทัน อ่ะคุณพ่อพี่หนุ่มแซมนึกว่าคุณแม่หายไปแล้วย่างจะอ้อจ้าแล้วพกเสบียงไปนำหรือมีแจกจ้าพกเสบียงไปนำจ้าคุณแม่ลำจ้าช้างวินี่เขามีมีเสบียงเขามีช้างเขามีแจกอยู่จ้า เสบียงคนก็เอาพ่อหุงข้าวเอาข้าวไปหุงอยู่จ้า <laughs> เนี่ยปีนี้แม่เนียงยังไม่ได้ไปเลย คุณแม่โมก็หายเหมือนกันเหรอคะคุณแม่โมยังไม่หายเดี๋ยวก็มาจ้ะมามามา โอ้ฝนตก เอ้ยคุณแม่ลามจ้าแม่เนียงแผ่ข้าวไว้ โอ้ เขาบอกว่าตกสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเลยจ้ะ ปิดไว้ก่อนโอ้ยรอบแรกแม่เนียงปิดไว้จนลางงอกคุณ แม่เนียง คลุมข้าวไว้ไหมจ๊ะตากไอ้เกี่ยวครั้งแรกนะจ๊ะ เกี่ยวรอบแรก ตากไว้จนลางงอกคุณแม่หลำไม่ได้ตากนะจ๊ะหกกองไว้นะจ๊ะกองไว้เราเอาเต็นท์คลุมไว้งอกลางงอกโอ้ อ่ะคุณแม่หมูน้อยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่เนียงเมื่อคืนเห็นไลมอน แสดงที่งานวินิเหมือนจะเห็นแม่เนียงด้วยเปล่าอ๋อสวัสดีแม่คุณแม่หมูน้อยไปเหรอคะแม่เนียงยังไม่ได้ไปจ้าแม่เนียง แม่เนียงติดตากข้าวจากคุณแม่หมูน้อยตั้งใจว่าจะไปวันนี้ดูอากาศจะดูข้าวก็ยังไม่โอ้ หมายถึงช้างจ้าพกเสบียงไปเองหรือมีแจก พกไปเอง มันเขาเริ่มแจกวันวันนี้จ้าคุณนายลำแต่ว่าพูดถึงน้องช้างที่แสดงมินิเขามีแจกจ้ามีแจกจ้าคุณนายลำพี่หนุ่มแซมว่าฝนตกมา ใส่ตู้ตากข้าวแล้วใช่จ้าพี่หนุ่มแซมฝนตกมาไล่คนตากข้าวแล้วครับจ้า อ่ะสวัสดีคุณแม่หมูน้อยนะคะคุณแม่หมูน้อยมาไหมคะขออนุญาตถามจ้ะหรือว่าคุณแม่หมูน้อยชมทางไลฟ์สดคะ สีคิวแล้วเป็นอาทิตย์ละจ้าเขื่อนน้ำกระไดกระเข่าสี่เปอร์สี่เปอร์เซ็นต์อยู่เลยโอ้ยจ้าแรงโอ้แรง โอ้ยไอ้ได้นะคะ บอ จ้า นี่มีแต่ไปกลอยอีหลีอัญญะ <laughs> ยังไม่ได้ไปค่ะเห็นในช่องอื่นในไปวันเสาร์หน้าจ้าอ๋อจ้าจ้าวันเสาร์หน้าแสดงพอดีใช่ไหมคะอรรัตน์นะคะ ดูดูฝนโอ้ยพ่อคุณพ่อคุณแม่เอ้ยแม่เนียง โอ้ยฝนค่ะฝนแน่ เอาคุณแม่ลำสวัสดีคุณแม่หมูน้อยค่ะ อืม เอายังไงเอายังไง หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง สามสี่ หนึ่งสองสามสิบเจ็ด แม่บุ๋มมางานช้างสุรินทร์จังหวัดมีหญ้าให้ช้างค่ะไม่เหมือนจังหวัดอื่นที่ควานต้องหาเอง <laughs> จากสุรินทร์มีจ้าบายบายจ้าขอบพระคุณคุณแม่ลำค่ะ ขอบพระคุณนะคะ เอาเจอกันโอ้ยฝนคือคักคือแน่แท้ในว่าไม่ฝน แม่เนียงยังไม่ได้กู้ข้าวเลยโอ้ มันแห้งแล้วถ้าตากถ้าเก็บก็เก็บได้แต่ว่า ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะขอบพระคุณค่ะ ไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะ เจ็ด อ่ะขอบพระคุณนะคะขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านไปไปฟ้าฟ้าไปกูเขาน้องเนียงค่ะขอบพระคุณค่ะแม่เนียงขออนุญาตลงไลน์นะคะเจอกันไลน์หน้าจ้าโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ โอ้ยสงสัยจะไม่ได้ไปสุรินทร์อีกแล้ววะนี่ โอ้ยฝนตกอ่ะขอบคุณทุกท่าน